อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่นี่ค่ะ ร้านชื่อว่า Tales Me More Cafe and Restaurant ร้านเขาอยู่ในสวนวชิระเบญจทัศน์นะคะ อยู่ติดกับสนามไดกอล์ฟสวนรถไฟ มาคุยกับเจ้าของร้านค่ะ คุณสิริญญานีฟักแฟงคุณยุสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศเลิศมากและอาหารทั้งหมดนะคะ วันนี้แซบแซบมีทั้งไทยและมีทั้งฟิวชั่น
ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ในสวนรถไฟนะคะ อยู่ติดริมน้ำเลยค่ะ ตอนเย็นจะมีเรือเป็ดให้พายด้วยนะคะ เน้นเรื่องอาหาร มีคาเฟ่ มีขนม
ไปเมนูแรกสิจ๊ะ
เมี่ยงรวมมิตรของเรานะคะ ก็จะมีเป็นกุ้งขาวนะคะ แล้วก็ปลาหมึกกล้วย แล้วก็มีเนื้อปลากระพงนะคะ หมูสามชั้นที่ลวกอย่างเด้งๆเลยนะคะ แต่แล้วก็จะทานร่วมกับขนมจีนเส้นเล็กกับผักนะคะ แล้วน้ำจิ้มของเราจะมีสองอย่างนะคะ มีน้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ไปเมนูที่สอง
ข้าวผัดสับปะรดนะคะ เราใช้สับปะรดภูแลจากทางเหนือนะคะ ผัดผสมผสานกับผงกะหรี่นะคะ แล้วก็กุ้งขาว แล้วก็ไก่เม็ดมะม่วง ลูกเกด แล้วก็สับปะรดนะคะ จะ on top ด้วยหมูหยองค่ะ
มาอีกหนึ่งแซ่บ
เป็นแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ พริกแกงของเราจะตำเองผสมเครื่องแกงใต้ด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อปลาทูตำเข้าไปในน้ำพริกเลยค่ะ จะได้ความเข้มข้น เราก็จะมีชะอม มีกุ้ง แกงส้มของเราจะมีทั้งแกงไทยแล้วก็แกงใต้ด้วยนะคะ มีทั้งยอดมะพร้าว มีทั้งไหลบัวเลยค่ะ
ห่อหมกเป็นยังไงจ๊ะ
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะคะ พริกแกงเราก็จะตำเองเอามาผัดกับซีสดนะคะ ทะเลของเราก็จะมีกุ้ง มีปลา มีปลาหมึกค่ะ ใช้น้ำแล้วก็ใช้เนื้อมะพร้าวในการทำห่อหมกทะเลเสิร์ฟมาพร้อมในลูกมะพร้าวนี้เลยค่ะ
ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ
เนื้อย่างทาทากิของเราเป็นเนื้อออสเตรเลียเซอร์ลอยนะคะย่างแบบแบบ
ค่ะ เรียกว่า unlimited นาทีเดียวเท่านั้นนะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำซอสของเราเป็นพอนสึผสมมิรินนะคะ แล้วก็จะ on top ด้วยเนื้อพริกน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เครื่องดื่มเป็นยังไงคะ
เรามีหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ วันนี้เราเสนอมัทฉะลาเต้นะคะ อีกเมนูหนึ่งจะเป็นยูสุโคบูค่ะ
ค่ะ ค่ะ ร้านเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ ถึงเที่ยงคืนค่ะ
live music ทุกวันไหมคะ
ใช่ค่ะ มีพฤหัสศุกร์ค่ะ
วันนี้หรีดก็ต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษที่ Tales Me More Cafe and Restaurant เป็นอร่อยเลิศ
ค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้าน Tales Me More Cafe and Restaurant ตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตภายในสวนวชิระเบญจทัศน์ติดกับสนามไดกอล์ฟสวนรถไฟ โซนริมน้ำ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีที่จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ Tales Me More Cafe and Restaurant เพียงคุณแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนคุณจะรับสิทธินั้นได้เลยค่ะ
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกเก้า เลยค่ะ ขอบคุณแคมเปญดีๆจาก เอ เอส ที่ช่วยโปรโมทร้าน Tell Me More Cafe and Restaurant ของเราค่ะ และอย่าลืมพาเพื่อนๆมาใช้สิทธิ์ที่ร้านของเราเยอะๆด้วยนะคะ
และเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆและโปรโมชั่นเลิศเลิศที่หรีดขึ้นให้ไว้นะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินนะคะ